นี่ละตัวนี้ละมันสิออก 3 ตัว
โอ้
เพิ่นว่าน่ะ จังหวะมันทุ่มน่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมนะตามแนวทางพ่อศูนย์ปู่ต้นโพโค้งสุดท้ายครับ FC ครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ได้ยินว่าปู่เพิ่นก็มาหาเพิ่นมาย้ำเลขให้คักแล้วบอกครับ FC ครับผมไป สอบถามพ่อศูนย์เนาะครับเนาะให้พ่อศูนย์เพิ่นเว้าสู่ฟังเพราะว่าพ่อศูนย์นี่เป็นผู้สื่อสารจากปู่ต้นโพ ปู่ต้นโพสิมี ย้ำให้คักขนาดไหนนะครับว่าเป็นเลขที่ว่า ตาเลขปู่โพฝันคือว่าเลขมาจากกองสลากครับ FC ครับผมเดี๋ยวนะครับเนาะเอาไมค์ให้พ่อศูนย์เพิ่นก่อน ครับจะได้ยินชัดๆเจนๆ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับผม เป็นยังไงพ่อคือว่าปู่โพเพิ่นมาย้ำให้อีกแล้วบ่พ่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเมื่อคืนนี่แหละ
มาเมื่อคืนนี่
แต่ว่ามันเป็นเลขก็ อยากอันนั้นอยู่
มันเคลื่อนอีกบ่พ่อ
แต่ว่าเคลื่อนจะเลขตัวเก่าแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนขึ้นมาซื่อ
มันเปลี่ยนยังไงพ่อเพิ่นไปยังไงครับว่ามันเปลี่ยน
ๆมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนเป็น654 654
บัดนี้
แต่ว่าเขาแน่นอน654นี่ เขาเป้าแล้วเลขนี่
เพิ่นว่าไงเพิ่นไปถามหมู่ถามพวกคักแล้วบ่
ถามคักแล้วว่ามันมาตัวนี้คักอีหลีเลขงวดนี้ ดังอีกซ้ำ
ดังอีกซ้ำ
แห้ง แห้งซ้ำซื้อบ่ได้อีกซ้ำ เลข แต่ว่ามันมาตัวนี้ล่ะแห้ง เข้าตรงเป้าเลย อาจารย์ไรก็มาตัวเดียวกันหมด
โอ้เพิ่นว่า ไปเห็นคักว่าเถอะไป
ไปเห็นคักแต่ว่าระวังดีๆว่าท่าน เพิ่นบอก
ระวังจังไดล่ะพ่อ
เหรอ
ระวังจังได
ระวังดีๆระวังนะคือวันที่ จังหวะมันสิท่วมพอดี
มันเป็นจังไดจังหวะมันสิโทษ
นี่ละตัวนี้ละมันสิออก3 ตัวเพิ่นว่าน่ะจังหวะมันทุ่มน่ะ
โอ้
นี่ละ
มันสิออก3 ตัว ว้าโธ่
แต่ว่าเลขล่างตัวเก่าหั่นละ4554ละ
เลขล่างอ่ะ654บ่ติ
654 ว่า
เปลี่ยนจาก652มาเป็น654บ่พ่อ
654แต่ว่าซุมนั้นก็จะสิมันว่าท่าน
อันทุ่มไปได้กองสลากมาจากกัน694นี่เด้ซั่น
นี่แหละมันก็สิพัวพันกันอยู่นี่ละเลขนะ
โอ้
มันสีมันมีลงหมดอยู่
โอ
พัว้พันกันหมดเลขอยู่นี่
เออ
บ่หนีจากนี่หรอก
มันสิ มายุ่งมายามอยู่นี่นะว่าติ
อยู่นี่ละบ่หนีไกล
เออ
นี่มันก็สิมาสำบักซีนี่ละก่อน
โอ้เพราะว่าเพิ่นย้ำคัก
ย้ำคักแล้ว โค้งสุดท้ายซ้ำว่าท่านเพิ่นบอก
เออ อัน ซุ่มอยู่ใต้อันนี้ที่เพิ่นไปเอามานี่เด้พอ
เหรอ
อันซุ่มเพิ่นไปใต้นี่
อยู่ใต้นี่ก็จะว่างโลดเพิ่นว่าน่ะ
อืม
เอาไว้สักวันเล็กน้อย
เออเดี๋ยวนี้แห่งว่าเพิ่นบังอยู่ว่าพอเดี๋ยวนี้
บังอยู่ เดี๋ยวนี้
โอ้ เอา652เป็น654แต่ว่าเพิ่นลงไป ออกกองสลากมาหันเป็น694เนาะ
694
อืม บัดนี้ อยู่ทางใต้เพิ่นบอกว่าถือแล้ว74งวด
ก็ถึงสี่คือเก่า
4คือเก่า
ลงสี่เบิด เลขล่างก็หาสี่คือเก่า
เออ เลขล่างก็หา4คือเก่า
พัวพันกันหมด
โอ้ จักเพิ่นสิบังตัวใดเลยพ่อ
จักบ่ถึงจังว่า
เออ ล่าง74กับ54จักสิเอาตัวใดมาบังตัวใดเนาะ
จักนัว
ไปได้มาเพิ่มอีกคือ654
654ก็ลงที่654ก็ตรงกันกับทุกนั้นพอดี ตรงกันพอดีกับเลขล่างน่ะ
ตรงกันเออแม่นอีหลีแล้วเนาะ
เฮ้ย5445เนาะ
เออ654
นั่นตรงเลขล่างม้วนน่ะ
เออตรงกับเลขล่าง54 พอดีเลย
มาค้อนเลขล่าง หาบเลขล่างพอดีตัวหัน
เออ
หาบกันเปี้ยเลย
โอ้ 654 456
เลข เดี๋ยวอยู่นี่ละเลขอยู่นี่ละ บ่ไปไกล
โอ้เพิ่นมาหาพ่อเมื่อคืนเนี่ย
มามันขึ้นมาซ้ำมันขึ้นนี่ละ เพิ่นก็เว้าอยู่ เพิ่นก็ว่า โค้งสุดท้ายเด้อนี่บ่ได้อีกเรียกว่าท่าน
เออ
มันใกล้มือแล้วว่าท่าน อยู่แต่มืออื่นกับมือฮื้อกับแม่นว่าท่านเพิ่นว่าน่ะ
เออ โอ้ FC เอ้ย เห็นว่า ซับไปซับมาให้พ่อส่วน เลขตัวเดียวซับไปซับมาอยู่ เพิ่นสีบังอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นบอกนี่คำว่าน้องพ่อเนาะ
บางอยู่จักสิตัวไหน
เออมัน694นี่มันก็มี64คือเก่า แล้วก็54แต่ก็ก้อนนี่ก็ปล่อยไว้ก็ว่าเป็นเลขล่าง ก็มีคือเก่า ให้ว่าเลขซับไปซับมาให้ซื้อ 6494มันก็อยู่นี่เบิด
เข้าเบิดยังวะ
เออ จักสีตัวใดเป็นตัวใดล่ะบาดนี้
เลข
FC เอ้ย เอา
เฮ็ดเอาเถอะ
ครับ เพราะว่ามันเป็น64 94มันตัวเดียวกัน54กับตัวเดียวกันอยู่นี่อีก เออ มี52 62ที่บ่ได้ตัดให้ FC ครับเพราะว่า มันเขียนไว้หลายเต็มหน้ากระดาษ แล้วเพิ่นเว้าซับไปซับมาเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาซับไปซับมาคือแต่ที่จริงแล้ว
เลขบ่หลายดิ
เลขบ่หลายแต่ว่าซับไปซับมามันเลยเฮา
มันคือหลายซื่อ
เฮาเลยเขียนออกไปมันก็เลยแปลไปได้เลยช่วงหลาย
เลขสามสองคู่เท่านั้นดิ
ครับผม เลขมี64 94 มี 62
เท่านั้นล่ะ เออ
62ก็มี92มี54ก็มาจาก654 64นี่ก็มาจากตัวนี้คือเก่า
คือเก่า
โอ
54ก็คือเก่า
้
เลขล่างคือเก่า
เป็นล่างคือเก่า
7ให้ก็74คือเก่า
เออ เพิ่นบอกฟันธงเลยบอกพ่อ
ฟันธงเลยงวดนี้
โอ้โค้งสุดท้ายได้วะติ
โค้งสุดท้ายเลย
มันสิมา3ตัววะติ
มา3ตัวเข้า3ตัว เพิ่นบอกว่าที่เข้า3ตัว
ที่เข้า3ตัวเลย
โอ้
แต่ว่าที่ ตัวที่ตรงบ่ฮู้
จักตัวนี้เพิ่นบ่บอก แต่ว่าเขาแน่นอน3ตัว
ครับ
แต่ว่าจักสิไปแบบไหนล่ะ
เออ
อันนั้นเพิ่นมาว่าจังซั่นผมก็เว้าไปตามเพิ่น
เออเฮาก็
เฮาเว้าเพิ่นผมเลยแปลบ่เปลี่ยน
เออ
ผมเลยบ่รู้จักเลขซ้ำ
เออต้องเว้าคำเว้าตามเพิ่นไป
ตามเพิ่นไปเอาความสัตย์ซื่อจากเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นมาบอกเฮาก็จังได้บอกกันไป
เออ
เพิ่นบ่มาก็ คือผมเว้านี่ล่ะเพิ่นบ่มาก็ว่าบ่มา
เออ
เพิ่นมาก็จังว่ามา
เออคันบ่มาก็เว้าบ่เป็น
บ่เปลี่ยนผมบ่จักความสิเว้าไปสิตัวกันไปยังไงตัวบ่ได้
ครับผมต้องเอาสื่อสารคำเว้าจากเพิ่นมา
แนวมื้อนี้เอาความ เอาสื่อสารจากเพิ่นมาเพิ่นมาบอกเฮาเฮาจังเลยขยายไป
เออเฮาก็ต้องขยายสื่อสารให้ FC ฮู้เนาะพ่อเนาะ
หลายหน่อยก็อยู่กับเพิ่นเอง
ครับผม นะ
ผมก็บ่ได้ว่าเพิ่มตัวนั้นเด้อเพิ่มตัวนี้เด้อเพิ่มจังซั่นเด้อบ่ได้ว่า
เออ
เพิ่นว่าจังไดก็ไปตามเพิ่นเลยเอาตามเพิ่นไปเลย
ครับผม แต่ว่าเพิ่นยืนยันว่า3ตัวแตกแน่นอน
แตกแน่นอนงวดนี้แต่ว่าจักสิแบบไหนล่ะ
เออ
จักมาสิ เป็นแบบไหนจักสินอนหงายจักสิปีนท้องแล้วว่างั้น บ่ฮู้จักนำ
เออ
เพิ่นก็ว่าอยู่งวดนี้ล่ะอย่าวังดีๆเด้อซั่น
เออ
แตกทั้งแตกแต่เพิ่นบ่บอกจักสิไปจังไดมาจังได
จักสิมันแตกตัวไหนแล้ววะติแต่ว่าอยู่ในนี้ละ
จักสิปีนท้องจักสินอนหงายแล้วว่า บ่รู้จักนำ เพิ่นว่าแน่นอนงวดนี้บ่ให้ผิด
เออ เอา FC ก็ไปพิจารณามึงเด้อครับเด้อฟังพ่อศูนย์เว้าแล้วเนาะครับเนาะ
เออ
คือว่าพ่อศูนย์นี่ เป็นผู้สื่อกลางเป็นผู้สื่อจากปู่ต้นโพนะครับเนาะแล้วก็มาขยายมาเว้าเอาคำเว้าของปู่ต้นโพมาเว้าสู่ FC ฟัง ให้ FC ฟังคักๆครับพี่ผมเพิ่นว่า3ตัวแตกตัวนี้นี่ล่ะ จักเสว่าสิแตกชุดใด
เออ
สิแตกชุด562บ่ฮึ654หรือสิเป็น962หรือสิเป็น694นะครับเนาะ เฮากับพิจารณาเบิ่งแต่ว่า694นี่ ส่วนตัวคือมักอยู่ครับพี่ผม คือมักอยู่หรือว่า666 962นี่กามักคือกัน ในส่วนตัวนะครับเด้อ654กามักคือกัน เลขตัวนี้ขั้นออกตัวนี้มานี่ปัดโต้ครับอยู่ที่ครับผมอย่าลืมเป็นเด็ดขาดครับ เฮ่ตึมๆหลังสงกรานต์เตรียมเอาไว้ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไปเบิกจากกองสลากมันบ่พอ
เท่านั้นเดี๋ยว
เอาพอจับให้แน่บัตรนี่ เอา โอเคครับผม นี่ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม สำหรับแนวทางของพ่อศูนย์นะครับนะ มีเลข4ตัวก็มีเลข3ตัวอยู่4หางครับ เลขกลับไปกลับมาอยู่หันละนะครับนะ กลับไปกลับมาอยู่หันละ654แต่ว่า654โค้งสุดท้ายฟันธงเลยสั่น ระวังมันที่ออกแตก3ตัวว่าสั่นว่านะครับเนาะ ก็มี652 654 962 964เอ้ย694ตัด2ตัวก็มี74นี่คือลงไปไต่นะครับเด้อมี74เข้ามาเพิ่มลงไปไต่คือแล้ว74งวดว่าสั่น จักสิบังตัวใด54นี่ล่างตั้งแต่ต่องวดแต่ที่ผม เอาโศกมานดำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับที่กับผมสำหรับแนวทางของพ่อศูนย์สัปเหร่อ สื่อสารมาจากปู่ต้นโพครับพี่ครับผมปู่ต้นโพเป็นผู้ไปมาบอกเลขด้วยครับเลยที่ครับผม เอาสาระคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณคุณพ่อแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดี